อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาจัดการเหนียง
อืม
จริงๆแล้วเป็นคนกลัวเข็มมากเลยนะ แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ฮาร์โมนีค่ะ ก็เริ่มจะติดเข็มแล้วนะคะ ดูดิ เวลาแบบถ่ายรูปมันเห็นตรงนี้มันมีเหนียง
ไหนดูสิ อ่า
อันนี้เกิดจากอะไรอ้วนเหรอ
อ่า ก็กินเยอะอ้วนไขมันสะสม
จริงปะเนี่ย อายุด้วยไหม
อายุด้วยพวกการเผาผลาญเรามันก็น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะเพียสมันก็เลยทำให้แบบพวกเหนียงพวกอะไรเงี้ยมันก็ไปสะสมตามแก้มเราเหนียงเราหน้าท้องแขนขาสะสมได้หมดเลย
อ่า คือแบบเห็นชัดมากแต่ก่อนก็กินเยอะนะ แต่มันก็ไม่ขนาดนี้อ่ะ มันน่าจะอายุด้วยเนาะ
ใช้ เมโสแฟตในการกำจัดไขมันส่วนเกิน
อือฮึ ค่ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่จะฉีดแฟต
<laughs>
น่ากลัวไหมอ่ะ
เข็มนิดเดียว
เออ มันอันตรายบอกับร่างกายยังสิ
ก็ บอผลข้างเคียงก็คือเห็ดให้หนาเรียวสวย
สวยขึ้น ฉีดแล้วคือรู้สึกเลยไหมว่ามันหายไป
มันก็จะลดลงประมาณสัก 10-20%ในการฉีดครั้งแรกทีนี้ถ้าอยากให้มันลดลงมากๆเนี่ยเราก็ต้องฉีดสม่ำเสมออย่างน้อยประมาณ
อ๋อ อ่า
1-2 สัปดาห์มาฉีดครั้งหนึ่ง
อ่า
ก็เหมือนเราออกกำลังกายอ่ะถ้าเราอยากมีซิกแพคเราก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน
อ๋อ
อันนี้ถ้าเราอยากให้แบบ แฟตมันหายไปไขมันส่วนเกินมันหายไปเราก็ต้องฉีดสม่ำเสมอเหมือนกัน
อ่าฮะ แสดงว่าเราต้องฉีดเรื่อยๆหรือว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็หายไป
ก็ฉีดได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าแต่ละคนด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าดีที่สุดก็คือควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยมันก็จะเห็นผลได้เร็ว เพียสก็ฉีดสักประมาณ 3-4 ครั้งก็เห็นผลละก็เริ่มดีขึ้น
คือแต่ละคนก็แล้วแต่หมอจะคำนวณให้ว่าจะต้องฉีดกี่ครั้งอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ต้องแปะยาชาไหมคะ
ก็โดยปกติแล้วถ้าลูกค้ากลัวเข็มมากๆอย่างเงี้ยค่ะกลัวเจ็บมากก็แปะยาชาก่อนก็ได้แต่สำหรับเพียสโดนเข็มใหญ่มาแล้วต่ำเลย <laughs> เออ
อืม <laughs> เอาเลย เริ่ม เออ
ไม่แต่อันนี้พูดเล่นนะคะเข็มเล็กนิดเดียวขนาดของเพียสอะยังแบบเป็นคนกลัวเข็มเนาะว่าซ้ำหมดกะ
เออ เออ อืม อืม อ่ะ เอาเลยค่ะ
โอเค
อันนี้จะไม่ตัดต่อนะคะคุณผู้ชม
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ ว่าแบบฉีดจริงอะไรจริง
โอเค เดี๋ยวดูก่อนเนาะไหนเพียสลองกดหน้าให้ดูหน่อยนี่มันก็จะมีเหนียงส่วนเกินตรงนี้เนี่ยที่มัน เนาะพวกเนี้ย
คุณแม่บอกหลายหนึ่ง
เดี๋ยวเราจัดการเดี๋ยวน้องกิ่งประกบเย็นให้พี่เพียรหน่อยนะคะ
ลึกไหม
ลึกไหมคืออะไร
มันเจ็บ <laughs> ลึกไหม
นี่
ความสวยต่อมากกับความอดทนนะคะทุกคน แม่มุกซื้อคอร์สแล้วนะคะ แฟต แต่ของมุกก็คือหายไปเลยนะ
เป็นตัวโรซี่ แฟตมาใหม่ ตัวนี้
คือเป็นชื่อของเขาใช่ไหม
ใช่
ชื่อน้องโรซี่นะคะ
ใช่โรซี่แฟตน้ำแดง
เลิศไม่เจ็บจริงๆ อันนี้จริงๆนะ
เอาเหรอโอเค
ไม่คือไม่ได้เจ็บเท่าที่คิดไว้ไหม คือคิดไว้ว่าจะเจ็บกว่านี้
เจ็บกว่านี้
มันก็คือเขาฉีดยาปกติ อันว่าเจ็บทอฉีดสิวอยู่ดังว่าหันนี้
สิว
มีเพื่อนเป็นหมอก็ต้องชินกับเข็ม อันนี้เข็มเล็กหรือว่าหมอมือเบา นิดไม่เจ็บจริงๆ
ทั้งสอง
เออ อันนี้จริง
ขนาดเพียไม่ได้มาร์กยาชานะเนี่ย
ใช่
ก็คือสามารถประคบเย็นแล้วฉีดได้เลยสำหรับลูกค้าที่แบบว่ารีบๆแบบต้อง
เออ
ไปธุระต่อหรืออะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ประคบเย็นฉีดได้เลยเพราะว่ายาตัวนี้ไม่ได้ปวดไม่แสบ
แล้วถ้าสมมติว่าจะซ้ำต้องเว้นนานแค่ไหน
ประมาณ1 ถึง 2 สัปดาห์
1-2 สัปดาห์ก็มาฉีดได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะคะ เหมือนแบบไม่ได้มาทำอะไรเลย เพราะว่าขนาดที่ปัดแก้มทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการที่สมมติเราจะไปงานต่ออะไรเงี้ย
<laughs>
เราก็ไม่ต้องแปะยาชาแค่ประคบเย็นแล้วก็
ใช่ ใช่
ฉีดได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้หมอนิดย้ำอีกรอบว่าจะต้องดูแลตัวเองไงบ้างหลังจากนี้ค่ะ
หลังจากฉีดก็อาจจะมีรอยช้ำจากเข็มได้บ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีตรงที่บริเวณที่ฉีดมันจะบวมๆตุยๆนิดนึงประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากฉีดแล้ว activity ทำได้ตามปกติเลยเนาะที่สำคัญควรควบคุมอาหารร่วมด้วยนะคะงดแอลกอฮอล์ต่างๆพวกนี้มันก็จะทำให้เราเห็นผลได้ดีขึ้น
ค่ะ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลตัวเองด้วย
ใช
ต่อให้หมอจะเก่งแค่ไหน
่
ยาจะดีแค่ไหน แต่ว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองก็คงลำบากเนาะ ก็ต้องช่วยกัน
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะมีตัวช่วยดีๆ ต้องมาที่นี่นะคะ Harmony Health Clinic มหาสารคามค่ะ
เย้
เอาสวยเลย ฉีดเราหนายังเป๊ะเก่า แต่นี้ฉีดไม่เจ็บจริงๆ
จริงไหมแม่
เขาอุตส่าห์กลัวบอกคักเลย